นี่ก็สองทุ่มยี่สิบแล้วครับเนี่ยกลับแล้วหาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ฝนตกไม่ค่อยแรงหรอก เรามาดูผลงานเลยครับ ยี่ได้หลายยี่ได้ พอได้ออมไหม นู่นบ้านไฟแดงๆไฟงัว นี่
ยังไงตัวใหญ่เด็บ
นี่นี่น้องเชฟนี่ นี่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 
จับเลยตัวเมื่อกี้ฉันก็ได้ตัวใหญ่ขึ้นกัน
นี่นี่เอา
ฮะ
จับมาจับดูเสือเสือกันแล้วดู
ไหนตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่มาก
นี่
ไหนนะ อุ้ย
ตัวใหญ่เท่าเองมากินนะ
นู่นนู่น ดินกระเดียวกระเดียว
ได้เยอะมากครับ
โอ้นี่น้องเชฟ ได้เยอะมากเลย
อืมอืม
ดู
เต็มถุงปุ๋ยเลยครับ
ถุงปุ๋ย <laughs> เขาเรียกถุงตะเคียว
สองอีกสองอีก
ไอ้สะโดยโหย
โอ้ตกอะไรวะ
ของอีกของอีกไปแต่ของนะครับ
ไฟไฟเอียง
ถามมาในตัวใหญ่
มันแซงตากันแหละ ใครเคยส่งเขียดมันแซงตานี่นี่นี่นาย
มาไปจับ ตัวใหญ่เลยเลยลูก
นี่นี่
อะไร
โอ๊บไอ้แค่
เขียดนี่นะนี่ ไหนไหม
เลี้ยว
อ่าชูกล่องข้างใน
ยิง
โอ้ยไป ใหญ่บ่
ลุยครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่ใหญ่ ตรงนี้ได้หลายตัวแล้วเด้นี่เอาอีกเอาอีก
มีจักตัว
เมื่อกี้ก็จับไปอีกตัวหนึ่ง แม่ก็ได้ที่กันเมื่อกี้นี่
นี่ อยู่ใกล้บ้านครับ
เออ ใส่ใส่
จะกลับแล้ว
ตัวใหญ่ กำลังจะกลับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ได้ที่กันตัวใหญ่ หาหา
โอ้ยมันเอาเว้ย
อยู่ข้างบ่อมั้งน่ะไม่ได้ไหน
ข้างบ่อไหน โอ้นี่นะบ่อ
ไม่อยู่ข้างบ่อนี่นี่นี่ตัวนึง นี่
เอาวะ
นายนี่
ไหน
นี่
เออ
อุ้ย
เออแย่งกันแล้วโมโหชนกันเมื่อกี้เห็นไหมท่านผู้ชม แม่ก็ลูก
เลย
หากินไก่บ้านนะครับ
หาใกล้ๆบ้านจะเออโคตรง่ายเลยครับ
เออ
มีหลายตัวนะ อันนี้ปูเป็นหรือปูตายนี่น่าจะเป็นปูเป็นนะ
เออเอาไปทำไมปู
ไม่ดูเฉยๆแต่มันดูมันเป็นแล้วมันตาย มันตายแล้ว
ตายแล้วนาย ไม่เอียงกับมั่วนะนาย
หาเขียนหาเขียนหาเขียน
ไปกล่อง ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด
เจออีกไหม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ได้พออ่อมแล้วนายเนาะ จักถ้วยหน่อยหนึ่ง โอ้ถ้วยใหญ่ขั้นละ เครื่องบินเลยอ่ะ
ฮะ
ซึ่งเครื่องบิน
ตั้งปก
ไม่รู้กัน
ตึ๊ด เฮ้เจ๊
ได้ไหม ได้ไหมนาย
โอ้ เฮ้เจ๊
ไปสุดบ้าน
ไปหมดแล้ว โอเคแล้วพ่อพี่น้องนี่ ไหนดูดูได้หลายไหมเธอ ถึงโลไหม สูสีโลไหม
ถึงดอก
แปดขีดเนาะ พอได้ออมแล้วพ่อพี่น้องขึ้น พรุ่งนี้เดินทางประมาณตีสี่ตีห้านะ ขอบคุณมากครับสำหรับการชม ใครเดินทางไกลๆเดินทางในความภายเด้อพ่อพี่น้อง ส่วนผมก็สิ้นสุดภารกิจแล้ว ค่ำคืนนี่ จากผมสายชลคนโก้เหมือนเดิมพูดเร็ว
แต่ถ้าได้ถึงได้มัน พี่ติ๋ง
เชฟสวัสดีท่านผู้ชมบ๊ายบายแล้วนาย
สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เออไป นี่ครับรั้วบ้าน